สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะครับ สำหรับ คราวที่แล้วนะครับเราได้เรียนในเรื่องของความปลอดภัย ทางบกทางน้ำทาง เรือ นะครับทางอากาศอะไรแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมา ขึ้นนะครับในเนื้อหา ก็คือในเรื่องของการขอความช่วยเหลือนะครับเมื่อเกิด เหตุร้ายหรือ อุบัติเหตุ นะครับซึ่ง ในเรื่องของการ ขอความช่วยเหลือเนี่ยนะครับบุคคลที่เราควรจะต้องขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายเนี่ย หรือมีอุบัติเหตุเนี่ยเราควรจะต้องขอความช่วยเหลือจากใครบ้าง นะครับจริงๆแล้ว เราไม่รู้ว่า อุบัติเหตุเนี่ยนะครับอย่างที่ครูพูดไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่า มันเป็นสิ่งที่มัน ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะครับ แล้วมันเกิดได้กับทุกคนทุกเมื่อนะครับแต่ ทุกคนก็ต้องอะไรครับต้องปฏิบัติตนตั้งอยู่ในความไม่ประมาท นะครับก็ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับแต่เมื่อมันมีอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็น อุบัติเหตุด้วยสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับหรืออุบัติเหตุที่ร้ายแรงนะครับเราก็ต้อง รู้จักการขอความช่วยเหลือนะครับเมื่อมีเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเราหรือเกิดขึ้นกับบุคคลในครอบครัวหรือเกิดขึ้นกับ บุคคลอื่นนะครับซึ่งหน้าซึ่งเราเห็น อาจจะเห็นหรืออาจจะเป็นพลเมืองดีที่ เห็น ว่ามันมีการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ แล้วมีผู้บาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะขอความช่วยเหลือจากใครได้บ้างเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นบุคคลที่เราควรจะขอความช่วยเหลือ นะเมื่อมีเหตุหรืออุบัติเหตุต่างๆเนี่ย นะครับเมื่อมีเหตุร้ายหรือได้รับอุบัติเหตุต้องรีบขอความช่วยเหลือจากบุคคลอื่น นะครับซึ่งบุคคลอื่นที่เราสามารถขอความช่วยเหลือได้เนี่ย เมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือเหตุร้าย เราจะขอความช่วยเหลือจากใครได้บ้างนะครับ นะ เมื่อมีเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุเราต้องรีบขอความช่วยเหลือจากบุคคลอื่น นะครับซึ่ง เราขอความช่วยเหลือได้จาก อันดับแรกเลยก็คือบุคคลที่อยู่ในครอบครัวของเรานะครับก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจนะครับ หรือแม้แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุกับบุคคลอื่นก็แล้วแต่ที่เราเห็นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็ อาจจะโทรบอก ผู้ปกครองหรือแจ้งผู้ปกครองนะครับหรือพ่อแม่เราหรือผู้ใหญ่ที่เราเคารพหรือเราไว้ใจได้นะครับ 2ใครครับครูอาจารย์หรือผู้ใหญ่ในโรงเรียนใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือกรณีที่เกิดเหตุในโรงเรียนหรือใกล้ๆโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีคุณครูอยู่ นะครับหรือ ชาวบ้านนะครับที่ไว้ใจได้หรือว่าที่เขาพร้อมจะช่วยเหลือเราก็เข้าไปขอความช่วยเหลือ นะครับ ต่อไปก็คือหน่วยงานของรัฐนะครับหรือเอกชนนะครับในนี้ในภาพเนี่ยเด็กๆก็จะเห็น มูลนิธิปอเต็กตึงใช่ไหมครับ เวลา มีเหตุด่วนเหตุร้ายมีอุบัติเหตุที่ไหนก็จะมีมูลนิธิเหล่านี้นะครับ เข้าไปช่วยเหลือ นะครับ ไปช่วยเหลือบุคคลผู้ที่ได้รับการบาดเจ็บอยู่ตลอดเวลานะครับดังที่เราได้เห็นรถที่มีอะไรรถฉุกเฉินที่มีสัญญาณไซเรนดังๆนั่นแหละ นะครับ เพราะนั้น อีกหน่วยงานหนึ่งหรือว่าอีกคนหนึ่งก็คือเพื่อนหรือว่าเพื่อนๆเรานะครับหรือว่ารุ่นพี่ นะครับเราก็แจ้งเขาได้เราบอกเพื่อนได้บอกรุ่นพี่ได้นะครับเมื่อ พบอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ที่สำคัญก็คือ ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับอาจจะโทรแจ้ง191อะไรเงี้ยนะครับว่ามีเหตุ ด่วนเหตุร้ายเกิดขึ้นบริเวณนี้หรือว่ามีอุบัติเหตุต่างๆนะครับเราก็แจ้งเจ้าที่ตำรวจก็ได้ นะครับเจ้าที่บ้านเมืองมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทอย่างเงี้ยนะครับเกิดขึ้น นะ เราก็สามารถแจ้งตำรวจหรือเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอาจจะเป็น ตำรวจอาจจะเป็นประธานชุมชน นะผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือ สารวัตรกำนันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าที่ทางอำเภออะไรเงี้ยถ้าเราเจอ นะครับ คำพูดและท่าทางที่เราจะต้องใช้ในการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอันดับแรกคือการตะโกนร้องเสียงดังเพื่อให้ผู้อื่น ได้ยินโดยใช้คำพูดที่กระชับเข้าใจง่าย นะครับ ก็ร้องตะโกนเสียงดังนะครับ 2. โบกมือหรือใช้ผ้าโบกขอความช่วยเหลือหากไม่สามารถพูดได้หรืออยู่ไกลจาก ผู้ที่จะขอ ความช่วยเหลือนะครับใช้มือใช้ผ้าโบกอะไรต่างๆนะครับ ก็ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น นะครับต่อไปโทรศัพท์นะครับขอความช่วยเหลือจากอะไรครับ191นะครับก็คือซึ่งเป็น เบอร์หมายเลขโทรศัพท์รับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายของเจ้าที่ตำรวจนะครับในพื้นที่ต่างจังหวัดก็สามารถโทรหมายเลข191ได้นะครับ ก็จะไปขึ้นกับ เป็นโทรศัพท์ที่เป็นหน่วยงานของตำรวจนะครับเขาก็จะส่งต่อไป นะครับในแต่ละพื้นที่ นะ อันนี้เป็นภาพโอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยผมหกล้มลุกไม่ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเกิดข้อเท้าพลิกไม่สามารถเดินได้หรือข้อเท้าหัก เราก็ต้องใช้อะไรครับ อาจจะเจ็บปวดแต่ว่าเราอาจจะใช้เสียงของเราได้นะครับช่วย ในการตะโกน นะ ก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนอื่น นะครับต่อไปเขียนชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ที่จะขอความช่วยเหลือ ไว้ใกล้ๆกับโทรศัพท์บ้านหรือเก็บไว้ที่ตัวหรือบันทึกไว้ในโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ เราก็จะต้องเก็บไว้นะครับหมายเลขโทรศัพท์อย่าง191ใช่ไหมครับหรือหมายเลขโทรศัพท์ คนที่เรารู้จักอย่างเช่นพ่อแม่หรือว่าเบอร์เมมเบอร์ไว้นะครับคนเวลาถ้าเราเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเราสามารถโทรหาคนเหล่านั้นได้นะครับการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายหรือได้รับอุบัติเหตุ นะช่วยให้ความรุนแรงของเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุลดลงได้เราจึงควรมีสติและก็เตรียมความอะไรครับเตรียมความพร้อมหากเกิดเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุก็จะได้ขอความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการช่วยเหลือการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะนั้น เด็กๆอย่าลืมนะครับเรื่องของ เมื่อเกิดอุบัติเหตุเราสามารถร้องตะโกนหรือใช้สัญลักษณ์ ผ้าหรืออะไรโบก นะครับหรือแม้กระทั่งใช้โทรศัพท์ในการโทรหาบุคคลที่เรา ขอความช่วยเหลือเขาได้อย่างนี้เป็นต้น นะครับหรือโทรหาเจ้าหน้าที่บ้านเมืองต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากเด็กๆนะครับ ขอให้ใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทนะครับเมื่อเราพบ เหตุ ร้ายนะครับหรืออุบัติเหตุซึ่งหน้าเราก็ต้องอะไรครับแจ้งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับ หรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งบุคคลในครอบครัวเราให้รับรู้รับทราบ นะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของการขอความช่วยเหลือนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็มีเรื่อง ที่จะสอนพวกเราก็เพียงแค่นี้นะครับไม่ได้มี การบ้านนะครับวันนี้ก็ฝากเด็กๆทบทวนนะครับบทเรียน นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็พบปะกันเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ